โอเค วันนี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์นิวเคลียร์แล้วก็ไอโซโทปไอโซบาร์ไอโซโทนนะคะ ก็คือว่าเราจะมาหาสัญลักษณ์นิวเคลียร์ตามโจทย์ปัญหา อันนี้ก็มีคนเรียกร้องมา เดี๋ยวเราทำให้ซะหน่อยนะคะข้อแรกเลยละกันนะ ถ้าสาร A นะคะมีนิวตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่ 2 อนุภาค โดยสาร A มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ 7 ตัว 7 ตัวเวเลนซ์อิเล็กตรอนคืออะไรคะ ก็คืออิเล็กตรอนวงนอกสุดใช่ไหมวงนอกสุด มีอยู่ 7 ตัว แล้วก็อยู่ที่คาบ3นะตารางของตารางธาตุ แล้วก็คาบ3ของตารางธาตุก็คือมี3ชั้นนะ n เท่ากับ3นั่นแหละนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ A สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ A ก็คือมี A ใช่ไหม แล้วเลขข้างบนตรงนี้ก็คือเลขอะไรนะ เลขมวล เลขมวลก็คือn นิวตรอนบวกกับโปรตอนใช่ไหม ส่วนเลขข้างล่างก็จะเป็นเลขอะตอม ซึ่งจะบ่งบอกถึงโปรตอนใช่ป่ะ ซึ่งปกติถ้าไม่มีประจุอะไรมันก็คือจะเท่ากับอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมีอยู่ 3 ชั้น 3 ชั้นก็คือชั้นที่ 1 2 3 เขาบอกว่าวงสุดท้ายเนี่ยมีอยู่ 7 มีอยู่ 7 นะคะ แล้ววงแรกยังไงเราก็ต้องมีแค่ 2 ถูกไหม แล้ววงถัดมาก็คือ 8 ฉะนั้นจำนวนอิเล็กตรอนที่มีก็เอามาบวกกัน ก็เท่ากับ 17 ฉะนั้นเราจะได้ตรงนี้ตัวสุดท้ายตัวล่างของเราก็คือ 17 แล้วเราก็ไปดูว่า อ้าว เขาบอกว่านิวตรอนมีอยู่มากกว่าโปรตอนอยู่ 2 อนุภาค ถ้าโปรตอนมี 17 โปรตอนมี 17 มีอยู่มากกว่า 2 อนุภาคก็บวกไปอีก 2 ก็เท่ากับ 19 ซึ่งอันเนี้ยเท่ากับนิวตรอนถูกป่ะ แต่ยังไม่ใช่เลขข้างบน เลขบนของเราก็คือเลขมวลก็คือนิวตรอนบวกกับโปรตอน ถ้าโปรตอน 17 นิวตรอน 19 บวกกันก็ได้6 1อ่ะ 36 ก็มาใส่ข้างบน 36 อันนี้คือคำตอบเราแค่นี้เองนะคะ ต่อมา เอ๊ะพื้นหลังนี้มันลายตาเนาะ รอบหน้าไม่เอาละ ไม่ใช่ละ อ่ะ รอบนี้ทนๆไปก่อนนะคะ ข้อต่อมานะคะ ถ้า X เป็นไอโซโทน ไอโซโทนคืออะไรเนี่ยตัวนอนหนู นอนหนูก็คือ เปลี่ยนสีดีกว่า ไม่ชัด นอนหนูก็คือนิวตรอน มีนิวตรอนเท่ากัน เท่ากัน เท่ากันกับใคร เท่ากันกับตัวนี้ แล้วตัวนี้มีนิวตรอนเท่าไหร่อ่ะข้างบนก็คือนิวตรอนบวกโปรตอน บวกโปรตอนนะ เท่ากับ 23 ใช่ไหม แล้วโปรตอนของเขาก็คือ 11 ฉะนั้นนิวตรอนของเขาก็คือ ย้ายเป็นลบเนาะ23ลบ11เท่ากับ 12อ่ะนิวตรอนเท่ากับ12แสดงว่า x ตัวนี้นะคะ มีนิวตรอนเท่ากับ12โอเค แต่เรายังไม่รู้อย่างอื่น เรายังใส่ไม่ได้ถูกไหมแล้วก็มีเลขอะตอม เลขอะตอมก็คือข้างล่าง เลขข้างล่าง เป็น 2 เท่าของตัวนี้ แล้วข้างล่างตัวนี้ก็คือ 7 2 เท่าก็คือ 14 แสดงว่าเลขข้างล่างเราได้แล้วถูกไหม x ตัวนี้ข้างล่างเป็น 14เราย่อหน่อยละกันเนาะขี้เกียจเลื่อนนะคะสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ x เป็นเท่าไหร่ โอ้ ก็ได้เลขข้างล่างแล้ว เลขข้างล่างก็คือโปรตอนเท่ากับ14 ฉะนั้นเลขมวล มวลก็คือนิวตรอนบวกโปรตอน ฉะนั้นเท่ากับนะบวกกันได้ 26 ก็ใส่ข้างบน แบบนี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรยากเท่าไหร่เนาะ โอเคไหม ต่อมา A มีประจุในนิวเคลียสเท่ากับประจุในนิวเคลียสคืออะไร ในนิวเคลียสของเราเนี่ย เราจะมีอะไรอยู่บ้างในนิวเคลียส เรามี N กับ P ถูกไหมคะ แล้วอิเล็กตรอนเราอยู่ข้างนอก N กับ P เนี่ย N เนี่ยเป็นกลางถูกไหมแต่ P เนี่ยเป็นบวก ส่วนอิเล็กตรอนเป็นลบ ฉะนั้นประจุที่อยู่ในนิวเคลียสก็คือบ่งบอกถึงโปรตอนนั่นเองนะ มีโปรตอนอยู่ทั้งหมด 25 อนุภาคนะ A มีโปรตอน 25 และมีนิวตรอนน้อยกว่าโปรตอนอยู่ 2 อนุภาค นิวตรอนน้อยกว่าโปรตอนก็คือ 25ลบ2เท่ากับ 23นะและถ้าธาตุ B เนี่ยเป็นไอโซบาร์ ไอโซบาร์คือเลขมวลเท่ากันนะอุ้ย เท่ากัน โอเค ฉันต้องหา A ก่อน เพราะว่าเราต้องดู A ก่อนใช่ไหม ใส่ก่อนข้างล่างโปรตอนก็คือ 25 แล้วข้างบนนะ n บวก p มวลก็คือ n บวก p มวลมวลมวลนะเท่ากับ 25 บวก 23 ได้เท่าไหร่เอ่ย8 4 โอเค 48 นะคะ อ่ะ ได้ A ละ แล้ว B เนี่ย ดันเป็นไอโซบาร์ ไอโซบาร์เลขมวลก็คือตรงข้างบนนี้ 48 เท่ากันนะคะ แล้วก็มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในชั้นที่ 3 อยู่ 5 ตัว 1 2 3 ในชั้นที่ 3 ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 3นี่มีอยู่ 5 ตัวชั้นแรกเป็น 2 ชั้นที่ 2 เป็น 8 รวมแล้วเป็น 15 ฉะนั้นข้างล่างเป็น 15 นะ ก็จะประมาณนี้นี่คือคำตอบสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ B นะคะ